เรื่องลับมาก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องลับมากนะครับ เราชอบเรื่องลับๆนะครับ วันนี้คุยกันเหมือนเดิมกับอาจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
มาคุยเรื่องศึกซักฟอก ตกลงเนี่ยเขาจะซักฟอกนายกอิงกี่วันฮะอาจารย์
เขาอภิปรายนายกรัฐมนตรีคนเดียวแล้วคุณภูมิธรรมพูดทำไมว่ารัฐมนตรีทุกคนพร้อมนั่นก็แสดงว่าเขาคงจะวางแผนกันเอาไว้แล้วว่าถ้ามีการซักถามอะไรที่นายกรัฐมนตรีตอบไม่ได้ก็ขอให้โยนมาที่รัฐมนตรีที่รับผิดชอบในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็แล้วกันไม่เช่นนั้นคุณภูมิธรรมคงจะไม่พูดว่า รัฐมนตรีพร้อม
แสดงว่าเขาก็ต้องวางแผนมาดีนะ ผมเห็นด้วยนะ ก็จะให้นายกตอบคนเดียวก็ตอบไม่ไหวหรอกอาจารย์ นายกจะไม่เก่งนี่
ใช่คือเขา อ่ะนี่ไงที่นุพูดออกมา ยิ่งเขากลัวนายกรัฐมนตรีตอบตอบไม่ได้เมื่อไหร่เนี่ย เขากำลังเตะลูกฟุตบอลเข้าเข้าโกตัวเองนะ คือถ้าเกิดว่า
ทำไม
คุณแสดงอาการวิตกกังวลอย่างมากว่ารัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจะตอบไม่ได้เท่ากับคุณยอมรับที่คนเขากล่าวหาในคำปรารภว่าไม่มีความสามารถในการจะทำหน้าที่ นี่คือการเตะฟุตบอลเข้าโกตัวเอง คุณเริ่มต้นแบบนี้ไม่ได้เป็นผลดีกับนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นผลเสียกับนายกรัฐมนตรีเพราะคนอ่านระหว่างบรรทัดก็จะมองว่า อ๋อพรรคเพื่อไทยเขารู้ว่านายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยรับมือไม่ได้หรอกเขาถึงพูดว่า เมื่อมีการซักฟอกมานายกรัฐมนตรีพร้อมและรัฐมนตรีทุกคนก็พร้อมใช่ไหมครับ
แล้วถ้าเทียบนายกอุ๊งอิ๊งกับนายกยิ่งลักษณ์อะครับอาจารย์
คือพี่ว่านายกยิ่งลักษณ์ยังพอจะรู้อะไรบ้างเพราะอย่างน้อยที่สุด พี่เชื่อว่าตอนก่อนจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ใช้เวลา สี่สิบเก้า วันและได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ คุณยิ่งลักษณ์น่าจะได้บริหารบริษัทในเครือ ของชินคอปมาบ้างในระดับหนึ่ง พี่จำได้เลยนะโนว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีคนเขาทำพ็อกเก็ตบุ๊กรวบรวมสตรีผู้มีความเชี่ยวชาญในแวดวงธุรกิจของประเทศไทยมีคุณยิ่งลักษณ์อยู่ในนั้นด้วยนะคะ นะคะอ่าอันนี้ข้อที่หนึ่งที่พี่ขอตั้งข้อสังเกตว่าคุณยิ่งลักษณ์ยังมีข่าวเรื่องของการเป็นผู้บริหารบริษัทในเครือรู้สึก เอส ซี เอส เนี่ยก็ก่อนที่สามีของ คุณเอมจะมาดูแลเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เขาก็ดูแลมาก่อนนะคะแล้วก็เขาได้ถูกรวบรวมอยู่ใน Pocket Book ว่าเขาเป็นสตรีธุรกิจที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็เมื่อมาเทียบกับคุณอุ๊งอิ๊ง คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเราไม่เคยได้ข่าวเลยถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอหลังจากเป็นนายกเราก็รู้ว่าเธอเป็นประธานอยู่หลายบริษัทเป็น ซี อี โอ อยู่หลายบริษัทแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีการพูดถึงเลยว่าเธอบริหารบริษัทไหนในเครือบ้าง แล้วก็มีอะไรบ้างที่เธอทำแล้วถือว่าเป็นผลงานและในขณะเดียวกันเวลามีการพูดถึงสตรีธุรกิจที่ดีเด่นก็ยังไม่เคยมีชื่อคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะอันนี้ในเรื่องความสามารถนะครับ อันที่สองในแง่ของบุคลิก นุพี่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ ไม่มีบุคลิกของคนหยิ่งยโสโอหังอวดดีเธอเป็นคนที่ไม่เคยมีการมาต่อว่าต่อขานไม่มาต่อล้อต่อเถียงอะไรต่างๆนานานะครับเธอก็เงียบเงียบไปจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเธอก็ไม่เถียงอะไรที่เธอปรับได้เธอก็ปรับอะไรปรับไม่ได้เธอก็ทำของเธอไปแบบนั้นมีครั้งเดียวเท่านั้นที่คุณยิ่งลักษณ์สะบัด ก็คือตอนที่เธอทนไม่ไหวเธอก็พูดว่าดิฉันก็ถอยจนที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เดินสะบัดหนีไป อันนั้นเป็นครั้งเดียวตลอดระยะเวลาที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่าแตกต่างกับคุณแพทองธารหลายครั้งที่เธอบอกว่า คนวิพากษ์วิจารณ์เธอเป็นคนอคติ เป็นพวก negativity เป็นคนที่ insecure นะครับเธอก็บอกว่าการวิพากษ์วิจารณ์เสื้อผ้าเธอเนี่ยไม่เคารพเรื่องรสนิยมส่วนตัวของเธอแต่ร้ายที่สุดในวันที่เธอถูกต่อว่าต่อขานเรื่องของรองเท้าเธอพูดบอกว่ารองเท้าเนี่ยเธอใส่สำหรับเดินบนถนนเธอไม่ได้ใส่บนที่ใส่หมวกของใคร ตรงนี้เป็นบุคลิกที่ไม่น่ารักเลยไม่ควรจะเป็นบุคลิกของคนที่เป็นผู้นำของประเทศซึ่งเป็นเป็นบุคคลสาธารณะค่ะ
เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยกำลังเตรียมการเตรียมการเดินทางไปเยอรมันไปดูงานแฟชั่น ซึ่งขณะที่ชาวนาเนี่ยกำลังจะมีม็อบ แล้วก็จะมาที่ทำเนียบรัฐบาล อาจารย์มองเรื่องนี้ว่านายกหนีชาวนาใช่ไหมครับ
ไอ้หนีหรือไม่หนีนั่นก็ไปตัดสินกันเอาเองแต่พี่ขอให้ทฤษฎีการทำงานหน่อยนะคะ
ว่า
คนเป็นผู้นำ ไม่ว่าองค์กรใดๆก็ตาม นะคะ จะต้องมีความสามารถในสิ่งที่ฝรั่งเรียกว่า prioritization แปลว่าเรียงลำดับความสำคัญเป็น ว่าจะทำอะไรก่อนจะทำอะไรหลัง ถ้ามีทรัพยากรจำกัดเช่นมีงบประมาณจำกัดจะเอางบประมาณไปใช้อะไรก่อน ถ้ามีเวลาจำกัดจะเอาเวลาไปใช้อะไรก่อน ถ้ามีคนจำกัดจะใช้คนนั้นไปทำอะไรยังไงก่อนถ้ามีเครื่องจักรจำกัดและจะต้องทำหลายเรื่องจะเอาเครื่องจักรนั้นไปทำอะไรก่อนถ้าคนเราเนี่ยนะอย่าว่าแต่เป็นผู้นำเลยโน ชีวิตส่วนตัวเนี่ยถ้าเรา prioritize ไม่เป็น เราเจริญยากค่ะเพราะฉะนั้นพี่ไม่บอกว่านายกหนีชาวนาเรื่องราคาข้าวหรือไม่หนีแต่พี่อยากจะตั้งคำถามกับนายกรัฐมนตรีว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นหน้าที่ของนายกต้องดูแลอยู่ตอนนี้ กับการที่จะต้องไปดูงานเรื่องแฟชั่นที่ ทางด้านของเยอรมันเนี่ยนะคะนายกให้ความสำคัญระหว่างการที่จะมาแก้ไขปัญหานี้นั่นกับการไปดูแฟชั่นนะบางอย่างเนี่ยเขาต้องการนายกมากกว่า นะคะยกตัวอย่างเช่น การไปดูงานแฟชั่นเนี่ยส่งคนไปได้ไหม ส่งรัฐมนตรีทางด้านใดด้านหนึ่งไปได้ไหม ส่วนการแก้ปัญหาเรื่องราคาเนี่ยนายกอาจจะต้องมาร่วมมือกันกับทางด้านคุณนฤมลกับคุณพิชัยมาปรึกษาหารือกันนะคืออย่าให้คนคิดว่านายกเนี่ย prioritize ไม่เป็น prioritize ไม่ถูกนะครับ จำได้ไหมนายกเคยถูกต่อว่าเมื่อตอนที่นายกบอกจะเล่นสงกรานต์เดือนเมษาทั้งเดือนแต่ผลสุดท้ายปรากฏว่าช่วงเดือนเมษาที่นายกให้ความสำคัญมากจะเล่นทั้งเดือนตัวนายกพาครอบครัวไปเที่ยวฮ่องกง แค่นี้นายกก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วค่ะว่านายกเรียงลำดับไม่ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อนายกให้ความสำคัญกับงานเทศกาลสงกรานต์มากถึงขนาดประกาศว่าจะเล่นทั้งเดือนเมษาแล้วทำไมตัวนายกไม่ให้ความสำคัญกับงานสงกรานต์จะหนีไปเที่ยวฮ่องกงทำไมล่ะคะ
เรื่องของชาวนาอาจารย์ ชาวนาส่วนใหญ่แล้วก็เป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยอะแต่ปรากฏว่าวันนี้ปัญหาของชาวนาเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่แล้วก็ราคาข้าวเปลือกเนี่ยมันต่ำมากจนกระทั่งถ้าขายก็คือขาดทุน อาจารย์มองปรากฏการณ์นี้ว่ายังไงว่าเพื่อไทยพลาดเรื่องนี้หรือเปล่าฮะ
โอ้เขาพลาดอย่างแรงและที่พลาดยิ่งกว่านั้นคือคุณพิชัยเนี่ยไม่รู้นุชได้อ่านหรือเปล่า คุณพิชัยเอ่อเธอช่วยเกษตรไม่ไหวเธอก็บอกว่าจะให้ช่วยกันไปเรื่อยๆเหรอมันจะเป็นภาระนะ อย่าลืมนะตอนหาเสียงเนี่ยบอกจะช่วยคุณแพทองธารบอกเธอเองจะเป็นแม่ค้า ออกไปต่างประเทศเพื่อไปขายผลผลิตการเกษตรของไทยให้ได้ราคา แต่พอมาถึงเป็นปัญหาราคาข้าวตกต่ำคุณพิชัยกลับพูดว่าจะให้ไปช่วยได้อย่างไรจะให้ช่วยตลอดไปจะไหวเหรอมันจะกลายเป็นภาระนะ ต่อให้เรื่องนี้เป็นความจริงแค่ไหนอย่างไรมันไม่ควรจะออกจากปากของคนที่เป็นรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องราคาสินค้านะคะ
ใช่เหมือนเขาพูดว่าชาวนาคือภาระของประเทศนะครับ ก็เลยสง
ใช่มันไม่ควรจะพูด
ซึ่งก็เลยสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมในเมื่อเพื่อไทยเนี่ยเขาเขาบอกมาตลอดว่าเขาเก่งเรื่องทางเศรษฐกิจนะครับ แต่ทางปัญหาของชาวนานี้เนี่ยเขาจัดการอะไรไม่ได้เลย และปรากฏว่าม็อบชาวนาซึ่งเป็นฐานเสียงของเขาเนี่ยมาที่ทำเนียบ ซึ่งในสมัยของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเรื่องนี้มันมีทั้งประกันราคาข้าว มีอะไรต่างๆนาที่ที่ช่วยเหลือชาวนา แต่ทำไมเพื่อไทยกลับพลาดเรื่องพวกนี้ครับอาจารย์
เพราะว่าเขาอาจจะ prioritize เรื่องอื่นก่อนก็ได้ คือเวลาที่เขาหาเสียงเขาก็อยากจะได้การหย่อนบัตรของเกษตรกรเขาก็ตะโกนออกไป แต่พอมาถึงเขาทำงานเข้ามาจริงๆเนี่ยเมื่อเขาเรียงลำดับแล้วเนี่ยเขาอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการกำกับดูแลราคาพืชผลเนี่ยเป็นรองเรื่องของการผลักดัน Entertainment Complex เพื่อให้เกิดคาสิโนเสรีไหม เขาอาจจะให้ความสำคัญกับการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงมาไอ้ปราบโกงไหมเขาอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่จะมีการแบ่งปัน ผลประโยชน์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆที่อยู่ใต้ทะเลตรงนั้นไหมคือบางทีเนี่ย สิ่งที่เขาหาเสียงเนี่ยมันทำให้ได้คะแนน แต่สิ่งที่เขาจะเร่งทำมันอาจจะเป็นประโยชน์ของพรรคมากกว่าการได้คะแนน แล้วเดี๋ยวพอตอนหาเสียงเลือกตั้งรอบหน้าเขาก็จะคิดเรื่องของนโยบายประชานิยมออกมาประกาศเพื่อหาคะแนนแล้วประชาชนที่ฟังแล้วก็จะเคลิ้มหลงไหลก็จะเลือกเขาอีกโดยที่ไม่ได้จำว่าที่ผ่านมาหลายครั้งหลายคราที่เขาตะโกนประชานิยมนู่นนี่นั่นบางอย่างเขาก็ทำได้เต็มที่บางอย่างก็ทำได้แบบกระปิดกระปอยบางอย่างก็ทำไม่ได้เลยนะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าเขาจะทำเรื่องหมื่นบาทได้อย่างกระปริดกระปรอย แต่เรื่องของค่าแรงหกร้อยเขาทำไม่ได้เลยนะคะเรื่องของเงินเดือนของ ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน เขาก็ทำไม่ได้เลย เรื่องของการที่จะทำให้บ้านใดที่รายได้ไม่ถึง สองหมื่น จะเติมให้เขาก็ทำไม่ได้เลยแล้วก็เรื่องที่บอกว่าค่าน้ำค่าไฟลดทันทีทันทีแปลว่ากี่โมงเขาก็ทำไม่ได้เลย การที่จะมีหนี้สินลดลงและเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นเขาก็ทำไม่ได้เลย จะทำให้ราคาพืชผลดีขึ้นโดยจะไปเป็นแม่ค้าออกไปขายเองเขาก็ทำไม่ได้เลยเขาทำไม่ได้ไม่รู้กี่เรื่องแต่พอรอบหน้าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สมมติเขาอยู่จนครบสี่ปี เขาก็จะหาเสียงด้วยการคิดโครงการประชานิยมนู่นนี่นั่นมาอีกคนได้ฟังก็จะเคลิ้มก็จะลงคะแนนให้เขาอีก
ครับ แล้วก็คนก็จะลืมว่าสิ่งที่เขาเคยสัญญาไว้ เขาทำไม่ได้ คนก็จะไม่เข็ด
ไม่เข็ดถ้าเกิดนุลองดูนะตั้งแต่สี่สี่มาเรื่อยๆสี่แปด ห้าศูนย์ นะคะ หกสอง หกหก เหมือนเดิมค่ะ การหาเสียงไปด้วยประชานิยมแล้วพอได้เป็นรัฐบาลก็ไม่สามารถทำได้นู่นนี่นั่นเยอะแยะ นุอย่าลืมนะเขามีข้อแก้ตัวอยู่สองข้อซึ่งมันฟังขึ้นนะจะบอกให้
ว่า เขาแก้ตัวว่า
ข้อที่หนึ่ง เราเป็นรัฐบาลผสมมีพรรคร่วมอยู่ด้วยเราไม่สามารถผลักดันนโยบายของเราได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะข้อนี้มันจะต้องเป็นการตกลงและยินยอมกันระหว่างพรรคร่วมดังนั้นที่เราทำไม่ได้ในบางเรื่องนั้นก็เพราะว่าเราจะต้องฟังเสียงพรรคร่วมด้วยนี่เป็นข้อแก้ตัวข้อที่หนึ่ง นะคะ ซึ่งมันก็จริงเขาเป็นรัฐบาลผสม เรื่องที่สองนะคะ เขาก็บอกว่าเขาอยากจะทำแต่มันมีคนขวางอ่ะอย่างเช่นแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นดิจิทัลวอลเล็ตนะคะให้กับคนอายุสิบหกปีขึ้นไปจำนวนห้าสิบกว่าล้านแต่เขาทำไม่ได้ เพราะธนาคารแห่งประเทศไทยคุณเศรษฐพุทธขวาง อาจารย์เศรษฐศาสตร์ร้อยกว่าคนขวาง ที ดี อาร์ ไอ ขวาง ก็ว่าเขาต้องการที่จะทำแต่คนขวางไม่ให้เขาทำ
แต่ข้อแก้ตัวของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ผมเชื่อว่าประชาชนหลาย ๆ คนเนี่ยเคลิ้มแล้วก็เห็นด้วย แล้วก็หลงเชื่ออะครับ คือฟังแล้วก็ดูเป็นเหตุเป็นผลนะครับ
เขามี เอฟ ซี ของเขาอยู่แล้วหนูไม่ต้องกลัวหรอกเวลาที่เขาพูดอะไรแล้วพวกเราเนี่ยนะคะฟังแล้วไม่เชื่อลูกน้องพี่นะลูกศิษย์พี่ชอบพูดอาจารย์เขาพูดอย่างนี้ได้ไงพี่บอกเขาว่าไงรู้ไหม หนูจ้า
ว่า
เขาไม่ได้พูดกับหนูหรอก เขาพูดกับ เอฟ ซี เขา เขารู้ว่าหนูยังไงก็ไม่เชื่อเขา เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่แคร์หนูจะเชื่อหรือไม่เชื่อเขาเขาขอให้ เอฟ ซี เชื่อเขามั่นคงอยู่กับเขารอบหน้าเลือกเขาแค่นั้นเขาพอใจ เพราะจำนวนคนที่เลือกเขามากพอที่เขาจะชนะได้หน่วยไม่ต้องง้อมาเปลี่ยนใจคนที่ไม่เชื่อเขาเพราะฉะนั้นพี่ก็บอกเด็กๆพวกนั้นว่าหนูจะไปเดือดร้อนอะไรที่เขาพูดแบบนี้เขาไม่ได้พูดกับหนู หนูเชื่อไม่เชื่อเขาไม่แคร์หรอกเขาต้องการให้ เอฟ ซี เขาเชื่อเขาและปักหลักอยู่กับเขาเป็นฐานเสียงให้เขาต่อไป เอ่อเป็นรั้วทองแดงเป็นกำแพงเหล็กให้เขาต่อไปเขาต้องการแค่นั้นเขาไม่นั่งสนใจพวกหนูหรอกจำนวนหนูน้อยกว่าจำนวนคนที่เชื่อเขา
อาจารย์แต่ว่าผมเคยฟังพรรคส้มเขาจะพูดประโยคเด็ดประโยคหนึ่งนะครับอาจารย์ ว่าเวลาจะบดขยี้อะฮะ บดขยี้อะไรก็ไม่รู้
อืม
แต่ผมก็คิดว่า เอ่อ แฟนคลับของเพื่อไทยเนี่ย ที่เชื่อเพื่อไทยอย่างหัวปักหัวปำโดยที่ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดแยกแยะไตร่ตรองต่างๆ มันจะล้มหายตายจากไป และกลุ่มคนที่เสื้อแดงบางส่วนก็จะกลายมาเป็นสีส้ม หรือว่าอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่มีสีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าภายใน สี่ ปีนี้เนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยไม่สามารถที่จะผลักดันผลงานออกมาได้เนี่ย เชื่อว่าการเลือกตั้งในปี เจ็ดสิบ เนี่ย เพื่อไทยคะแนนเขาจะต้องทิ้ง ดิ่งลงมาแน่นอน อาจารย์มองว่าเขารู้ตัวไหมฮะ
อ่ะอย่างนี้โนโนนุจดไว้เลยนะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เราต้องคุยกัน
ครับ
คือเรื่องโพลซึ่งตอนนี้นะคะ พรรคประชาชนขึ้นเหนือพรรคเพื่อไทย
ครับ
และ คะแนนของคน ปรากฏว่าหัวหน้าพรรคประชาชนซึ่งเมื่อก่อนมีคนเคยดูถูกว่าเขาหล่อสู้พิธาไม่ได้เขามีเสน่ห์ชื่อสู้พิธาไม่ได้ตอนนี้คะแนนเขาก็อยู่เหนือคุณอุ๊งอิงแล้วนะคะเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องคุยกันก็คือผลโพลของนิด้า ว่าด้วยเรื่องความนิยมพรรคการเมืองและทัศนคติที่มีต่อผลงานรัฐบาลจดไว้ในกระดานวันหนึ่งต้องพูดเรื่องนี้นะคะ
มัน
จะให้โอกาสแก่พรรคส้มในการจะชนะในวันข้างหน้า
ใช่ครับ เอ่อ มัน มีคนก็พูดอย่างงี้กันเยอะมากเลยอาจารย์ เพราะว่า
มีคนพูดเยอะมากเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นหัวข้อหนึ่งที่เราต้องคุยกันวันหนึ่งเอายาวๆว่าทำไมคนถึงพูดว่าพรรคเพื่อไทยเป็นคนโยนชัยชนะให้กับพรรคประชาชน
เดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้ เอามามามา
อ่ะได้
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ จะคุยเรื่องนี้นะคะว่า เพราะว่ามีหลายคนบอกว่ายิ่งเพื่อไทยทรุดต่ำเท่าไหร่
อ่า
มันจะยิ่งผลักคะแนนไปที่พรรคส้มเท่านั้น วันนี้หมดเวลาแล้วอาจารย์ไปก่อนนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
อ่าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม นายกอุ๊งอิ๊งจะต้องทำการบ้านอย่างหนักในการอภิปรายครั้งนี้ เพราะว่าจะเล่นลูกโยนไปคนนู้นคนนี้คนนั้นตลอดเวลาเนี่ย ความเป็นผู้นำของท่านนายกก็จะยิ่งลดน้อยลง และคนก็จะโจมตีท่านนายกมากขึ้น เจอกันใหม่กับรายการเรื่องลับบ้านนะครับ ไปก่อนนะครับ ทุกวันอังคารถึงวันเสาร์เวลา สิบโมงเช้านะครับ สวัสดีครับ